หลังจากเกิดเหตุการณ์ หกตุลา หนึ่งเก้า ซึ่งทุกคนคงรู้ถึงความอำมหิตอยู่แล้วนะ เดือนกันยาปีสองหนึ่งรัฐบาล คุณเกรียงศักดิ์ชมนันท์ ลูกลี้ลุกลนออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม เขาใช้ชื่อว่าพระพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมผู้กระทำความผิด ในเหตุการณ์ สี่ถึงหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ณ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คือในสนามรบนั่นน่ะ เนื้อความก็ไม่มีอะไรเนื้อความก็บอกว่าแค่ว่า เมื่อเมื่อเกิดขึ้นก็มีการจับกุมคน ไอ้นักเรียนนิสิตนักศึกษาที่ตกเป็นเยาวชนก็ต้องไปขึ้นศาลทั้งศาลทหารศาลอาญา คดีความก็ชักช้าไปดูไปดูไปดูในพระบัญญัตินั้นนะ ไม่รู้จะเสร็จอีกเมื่อไหร่ ก่อให้เกิดความแตกแยก ให้โอกาสเด็กกลับไปเรียนหนังสือเขาใช้คำว่าเรียนหนังสือด้วยนะ และการกระทำความผิดนั้นก็เกิดจากความ ความความอาจจะตัดสินใจผิดพลาดอ่อนเยาว์อะไรแบบนี้ ก็เลยยกโทษให้ แต่มันกุมมัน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 เป็นการ นิรโทษกรรมที่ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะกว้างขวางจนมองไม่รู้ว่านิรโทษกรรมให้ใครบ้าง เขาบอกผู้กระทำความผิดใดๆ ในเหตุการณ์ทั้งในและนอกมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในวันที่ สี่ถึงหก ตุลา หนึ่งเก้า เนี่ย ถ้าหากการกระทำนั้นเป็นความผิดตามกฎหมาย ก็ให้พ้นความผิดไป แล้วก็จะมีอีกมาตราก็บอกว่าไอ้คนสิบแปดคนที่ติดคุกศาลทหารอยู่กำลังขึ้นศาลสืบพยานอยู่นะให้ปล่อยทันที แล้วมีคนหนึ่งไม่ได้มีไม่ได้ขึ้นศาลทหารเพราะว่าไม่มีพรบคอมมิวนิสต์ ติดคุกฐาน หนึ่งหนึ่งสอง คือเอ่ยชื่อเขาก็ได้ชื่อสุรชาติไม่ไม่บำรุงสุขนะ อีกคนหนึ่งไอ้ชาติ
ไม่ใช่อาจารย์สุรสุขค่ะ
เป็นเด็กธรรมศาสตร์ก็ขึ้นที่
ค่ะ
ศาลอาญาตอนนั้นอยู่สนามหลวงก็ปล่อยทันที แต่ว่าห้ามมาเรียกร้องอะไรกับรัฐบาลอีก เขายกโทษให้คนฆ่าด้วยนะ
คนฆ่าเหรอคะ
เพราะเขาเขียนอย่างนั้นไงผู้ใดกระทำความผิด ในมาตราสามอ่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นไอ้คนตอกอกก็ได้รับยกเว้นไปด้วย
อ๋อ
เดิมเนี่ยสภานิติบัญญัติแห่งชาติในขณะนั้นเนี่ย เกรียงศักดิ์รีบมีคนผู้มีอำนาจสั่งเกรียงศักดิ์ว่า หากที่มีอำนาจมากกว่าเกรียงศักดิ์ในขณะนั้น หากพิจารณาคดี ที่ศาลทหารต่อไปเนี่ย ผู้มีอำนาจจะเสียหาย ตอนนั้นก็ไม่มีรัฐบาลในโลกนี้เขารับรองประเทศไทยด้วย สมัครศูนย์ทรเวชไปก็โดน โดนโหโดนด่า อาจารย์ป่วยต้องไปให้การที่รัฐสภาอเมริกันเพราะฉะนั้นเขาก็ลุกลี้ลุกลน พอเข้ามาในสภาเดิมมันไม่มีมาตราสามหรอกมันบอกให้ปล่อยเด็กทุกคนไปเท่านั้นเอง แต่มันมี สภานิติบัญญัติแห่งชาติที่ได้รับการแต่งตั้ง จากเกรียงศักดิ์ก็เกรียงศักดิ์เป็นคนรัฐประหาร ไล่ธานินออกเลยใช่ไหม บอกว่าถ้าเขียนแค่นี้เนี่ยฉันติดคุกนะ เพราะฉันพาคนมาฆ่าคนเขาไม่ได้พูดอย่างนั้นหรอกแต่เขาได้มีส่วนร่วม กระทิงแดงก็ต้องติดนะ กลุ่มค้างคาวไทย คนที่จับ คนไปแขวนคอฟาดด้วยเก้าอี้ก็จะติดเพราะฉะนั้นต้องเขียนว่า ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ สี่ถึงหก ตุลา หนึ่งเก้า ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และนอกมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ตอนนั้นถ้ามีการล้วงกระเป๋ากันในแถวนั้นก็ได้หยุดหลุดหมดอะทุกคนเพราะเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายถูกไหม
อืม อืม
ยกหมดเลย อันนี้คือเล่าประวัติที่ที่หมายถาม
ค่ะ
ตอนนั้นผมเป็นนักศึกษาอยู่เป็นนายกอบทอยู่เกรียงศักดิ์เรียกเข้าไปที่ทำเนียบพร้อมนายกอบทก็เลยบอกฉันยกเว้นยกโทษได้หมดแล้วนะ แล้วก็ปล่อย
มันมันดูกว้างมากแล้วก็ครอบคลุมมากดูให้โอกาสมากเลยแต่ทำไมพอเทียบกับปัจจุบันเนี่ย
นี่ไงนี่ไงนี่เป็นปัญหานะ
หนึ่งหนึ่งสองเนี่ย เออ
คือเด็กที่โดนเนี่ยคือเด็กก็ไม่เด็กหรอกพวกผมนี่แหละรวมทั้งสุรชาติบำรุงสุขอ่ะ ก็โดนทั้งข้อหาคอมมิวนิสต์คอมมิวนิสต์นี่ตอนนี้ยกเลิกไปแล้วนะพรบคอมมิวนิสต์เนี่ยมันหนักกว่าหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
เพราะว่า มันประหารชีวิต โทษสูงสุดหนึ่งหนึ่งสองในขณะวันเกิดเหตุเมื่อหกตุลาหนึ่งเก้าเนี่ยโทษแค่เจ็ดปีไม่มีโทษขั้นต่ำด้วยนะ
อืม ใช่
ผู้ใดกระทำดูหมิ่นหมิ่นประมาทฆ่ามาตร้ายเนี่ยมีโทษอย่างไม่เกินคือศาลจะลงโทษศูนย์วันก็ได้ หนึ่งวันก็ได้แต่พอหลังสงัดชะลออยู่รัฐประหารวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาแก้เลย ให้ สามถึงสิบห้าปีที่ใช้มาอยู่ทุกวันนี้ ถ้าถามว่าต่างจากทุกวันนี้ไหม เนื่องจากทุกวันนี้ ที่ชูวัฒน์กับเมย์พูดเนี่ยพี่ผม เรียนตรงๆว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเพราะว่า ผมอยู่ในฝ่ายผู้เสียหาย คือผมเป็นทนายของจำเลยทั้งหลายอ่ะผมจะไปร้องให้นิรโทษกรรมให้ลูกความตัวเองมันคงไม่ไม่เหมาะสมเท่าไหร่ แต่ถ้าถามประสบการณ์จากคนที่ผ่านเรื่องต่างๆมาผมเห็นอย่างนี้ว่า คนที่ชูวัฒน์พูดถึงก็ดีทั้งฝ่ายสนับสนุนและฝ่ายคัดค้านก็ดีเนี่ย ผมว่าเขา เขาไม่เข้าใจ เขามีอคติ และเขาเจตนามีสามสามฐานะเลยนะ ไม่เข้าใจยังไงผมจะบอกว่าการนิรโทษกรรม ให้กับคนกระทำความผิดทางการเมืองเมื่อไหร่ก็ได้ในโลกนี้ แม้แต่ ไม่อย่าว่าแต่มาตราหนึ่งหนึ่งสองเลยพรบคอมเขายังคอมมิวนิสต์นะไม่คอมพิวเตอร์นะเขายังยกโทษกันไปแล้วเพราะอะไรเพราะที่เราเรียนหนังสือมาหลักปรัชญาทางกฎหมายคือว่า ถูกจับคุมขังลงโทษอย่างเดียว แต่ถามว่าอภัยโทษโดยโดยประมุขของรัฐได้ไหมใช่ไหมเกาหลีได้ประธานาธิบดีมันถูกจับคุกตลอดชีวิตประธานาธิบดีคนต่อไปยังอภัยโทษให้ประธานาธิบดีอเมริกันสามารถอภัยโทษให้กับใครก็ได้ ก็ถือว่าเป็นตัวแทนประชาชนประเทศไทยเนี่ยสถาบันพระมหากษัตริย์ก็สามารถพระราชทานอภัยโทษได้เขียนไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาด้วย เพราะการอภัยโทษหรือการนิรโทษกรรมคือการยกโทษให้กัน เพราะฉะนั้นไม่เห็นจำเป็นต้องมานั่งคิดเลยว่ากูยกโทษเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวมึงไปทำอีก นิรโทษกรรมเนี่ยมันทำกันมานานแล้ว มันรับประหารแต่ละทีมาบอกนิรโทษกรรมทำไมเราไม่ตั้งเงื่อนไขว่านิรโทษกรรมแล้วมึงอย่าลากรถถังออกมาอีกนะ ไม่เห็นมีเงื่อนไขพวกนี้เลย
เออจริง
เวลามันนิรโทษกรรมให้ตัวเองเนี่ย แสนง่าย ใช่ไหมประยุทธ์เนี่ยนิรโทษกรรมให้ตัวเอง ไอ้คนที่ถูกไล่ออกจากราชการผู้ว่ากทมผบตร ที่ใช้คำสั่งมาตรายี่สิบเอ็ดหรือมาตราเท่าไหร่ของมันก็ตามที่ไปใช้บังคับเขาเนี่ย ตายหมดเลยมันก็เลยเขียนว่านิรโทษกรรมว่าคำสั่งมันถูกต้องตามกฎหมายหมดทำไมมันทำได้ อย่างนี้ถ้าเกิดไอ้หัวหน้าคณะรัฐประหาร มันไปผิดลูกผิดเมียเขาอ่ะก็ไม่ผิดดิ เอาผิดก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นผมนึกบอกว่าเขาเข้าใจผิด ใช่ไหมกรรมาธิการหรือคนที่คือการอภัยโทษการนิรโทษกรรมคือการยกโทษให้กันจบ
อืม อืม
ยกโทษเพื่ออะไร ยกโทษเพื่อให้สังคมมันเกิดความสมัครสมานสามัคคีเกรียงศักดิ์เขา คดีคดีหกตุลาที่นิรโทษกรรมไปเนี่ย เขากล่าวหานะความจริงยังไม่รู้นะ ว่าเด็กนักศึกษาในธรรมศาสตร์เนี่ยดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้าย พระตอนนั้นในหลวงรัชกาลที่สิบท่านเป็นมงกุฎราชกุมารก็ผิดอยู่แล้วล่ะหนึ่งสองหาว่าเอาคนไปแขวนคอที่ใต้ต้นโพที่ลานโพ ซึ่ง ซึ่งถ้าเป็นจริงมันหนักหนาสาหัสกว่าที่เด็กมัน มันไปแชร์ภาพของข่าว บี บีซี
อืม
ไทยไม่เหรอ
อืมอืม
อันนี้มันอาฆาตมาตร้ายเลยนะ ทำไมเขายังนิรโทษกรรมไม่กันได้ ไม่กลัวมันไปทำอีกเหรอ และไอ้เด็กคนที่รอดมาเนี่ยทุกวันนี้มันก็เสนอหน้าเสนอตาอยู่ในรัฐบาลอยู่ในที่ไหนตั้งเยอะแยะ คนพวกนี้มันเคยเข้าใจเรื่องนี้ไหมมันเข้าใจนี่คือประเภทที่สอง คือมีอคติ
อืม
อคติคืออะไรอคติคือว่า กูปล่อยไม่ได้เพราะเดี๋ยวอคติทั้งว่ามันเป็นคนละฝ่ายกับกู และข้อสามก็ที่ผมบอกก็คือถูกบังคับก็คือว่ามันมีอำนาจที่สูงกว่า คือผมเห็นใจพวกคุณที่ทำนิรโทษกรรมปัจจุบันนะ ผมว่าคุณวิ่งเอาหัวชนฝาผมไม่ได้ไม่สนับสนุน ผมบอกเลยว่าที่ชูวัฒน์พูดถึงเรื่องว่าเราผมเข้าใจสิ่งที่ชูวัฒน์พูดว่าเราอย่าคิดว่าเราถูกนะไม่ใช่กูไปสิบกูต้องได้สิบ มันต่างกันกับว่ากูได้กูเอาสองก็พอประชาชนได้ประโยชน์ มันมีเส้นแบ่งบางๆระหว่างการถอย กับการยอมแพ้ สมมุติเราไปคุยกับคนอย่าง คุณ อย่าไปเอ่ยชื่อเดี๋ยวฟ้องผมตายนี่เป็นนิติที่เป็นคนบอกคุณอะว่าเห็นด้วยให้จะออกมาเนี่ยผมถามว่าถ้าเป็นลูกเต้ามันนะมันรีบดิ้นออกมาแล้วหาเหตุผลมาบอกด้วยว่าควรจะนิรโทษกรรม นิรโทษกรรมอภัยโทษต่างจากการคือการคืนความ คือคือการยกโทษให้กันเนี่ยไม่เห็นจะต้องไปคิดอย่างอื่นเลย แล้วทำไมต้องไปเว้นว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบมาตราหนึ่งร้อยสิบสองใช่ไหมมัน ก็ก็ในเมื่อมันเป็นปัญหาของสังคมอ่ะคุณจะยกโทษได้ไหมล่ะถ้าไม่ยกโทษก็ทำออกมาเลยผมเห็นด้วยกับคุณเรื่องหนึ่งนะเขาจะไม่ยกโทษให้แต่และที่สำคัญเขาจะไม่ให้หนึ่งร้อยสิบหกด้วย เขาจะยกโทษพวกไปปิดสนามบินไปก่อกวนไปใช้อะไรพวกนี้ซึ่งพวกนั้นก็จะได้ผลโพยคือคดีบางคดีเนี่ยที่คุณถามผมว่าบางคดีบางคนถูกเรื่องปิดปิดสถานที่ราชการใช่ไหมศาลฎีกากำลังพิจารณาอยู่ติดคุกเก้าเดือนแต่ได้ประกันตัวนะ ก็จะได้สิ่งเหล่านี้แต่ถ้าหนึ่งร้อยสิบหกเนี่ย หมายอาญาในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องถูกยกเลิกหมด เขาไม่ทำหรอก ซึ่งความจริงเขาควรจะทำนะ
อืม
จริงๆพรรคเพื่อไทยเนี่ยผมไม่รู้ว่าใครอยู่ในเกี่ยวพันในนี้ได้บ้างนะผมไม่บอกว่าจริงๆนะคุณวิ่งเอาหัวชนฝา เพราะว่า ถ้ามีนิรโทษกรรม ในคดีไม่ว่าจะอ่าหนึ่งหนึ่งสองก็ได้ พรรคเพื่อไทย ได้ประโยชน์อะไร ไม่ได้นะ มีแต่เสียใช่ไหม อันนี้ถ้าพูดแบบนักการเมืองนะคือบังเอิญผมไม่ได้เป็นนักการเมือง คือพูดแบบพยายามเข้าใจเขาอาจจะเข้าใจผิดก็ได้นะวันนี้เขาจะคิดดีกว่านี้ก็ได้แต่ผมคิดว่าพวกนี้มันคิดว่าเขาได้ประโยชน์อะไรจากการ นิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย โอเคได้ประโยชน์จากการพูดว่าเฮ้ยเด็กๆมันควรจะสมัครสมานสามัคคีอันนี้ใช่ แต่เวลาลงลงคะแนนผลเป็นไงร้อยห้าสิบ ร้อยร้อยห้าสิบใช่ไหม พรรคเพื่อไทยลงเท่าไหร่
สิบเอ็ด
คือไม่ได้แปลว่าพรรคเพื่อไทยไม่ดีนะแต่ความหมายมันเป็นอย่างที่คุณเข้าใจกันเองก็แล้วกัน แต่ แต่ พรรค รวมไทยสร้างชาติก็ดีพรรคอะไรเราไม่ต้องไปหวังอะใช่ไหมมันไม่มีประโยชน์เลยพรรคพลังประชารัฐก็ไม่รู้จะเป็นพรรคอยู่ป่ะทุกวันเนี้ย มัน คุณวิ่งหัวชนฝาแต่ว่าผมถามว่าคุณทำดีไหมคุณเยี่ยม ประเด็นเนี่ยผมอยากจะบอกว่าเส้นแบ่งบางๆระหว่างการไปเจรจากับการเรียกร้องมันต่างกัน ผมบอกต้องอธิบายต่อประชาชนโดยเหตุผลเลยว่า นิรโทษกรรมหนึ่งร้อยสิบสองไม่ใช่เรื่องของการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ไอ้นั่นต้องไปคุยกันอีกเรื่องหนึ่งนะแม้แก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองว่าดูหมิ่นลงเท่าไหร่หมิ่นประมาทลงเท่าไหร่ เอ่ออาฆาตมันร้ายลงเท่าไหร่ หรือทำได้แค่ไหนยังไงใครเป็นคนแจ้งความร้องทุกข์ได้ไม่ใช่ว่าในหมูในหมาในไก่ในไก่ในกาไปยื่นได้ใช่ไหม อันนั้นคือคนละเรื่องแต่นี่เรากำลังจะคืนยกโทษให้กัน เมื่อเราต้องการจะยกโทษให้กันอยู่ที่ว่าคุณต้องการจะยกโทษไหมในหลวงท่านต้องการยกโทษให้อยู่แล้ว เพียงแต่พวกคุณแย่งกันจงรักภักดีอย่างที่พี่อ๋อยพูดหรือเปล่าใช่ไหมเพื่อจะเสนอหน้า คือสถาบันพระมหากษัตริย์เราท่านมีเมตตาอยู่แล้ว นะครับ ท่านให้อยู่แล้ว ก็ทักษิณเจ็ดปีท่านยังให้เหลือหนึ่งปีใช่ไหมเพราะฉะนั้น อันนี้ไม่ใช่นะผม ผมยังไม่อยากโดนให้นิรโทษกรรมผมด้วยเลย <laughs> ผมพูดอย่างนั้นจริงๆเพราะท่านท่านทรงพระราชทานอภัยโทษให้ในเอ่อให้กับทักษิณน่ะใช่ไหมที่ประยุทธ์เป็นคนลงนามสนองพระบรมราชโองการ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ผมเชื่อว่าท่านไม่ได้เกี่ยวข้องหรอกไอ้พวกเสนอหน้าพวกนี้แหละที่มันทำให้สถาบันเสียหาย แต่ว่าไม่มีทางเพราะผมดูแล้วอย่างที่บอกว่ามันไม่มีทาง ผมพอสรุปได้เลยนะว่ามันต่างกันยังไงใช่ไหมเพราะรุ่นผมเนี่ยเขาลุกลี้ลุกลนมาก
ใช่ อืม
เราไม่ได้ขอด้วยตอนนั้นเราขอจะต่อสู้คดีขอให้มีทนายความเดิมขึ้นศาลไม่มีทนายความเราขอให้นำพยานหลักฐานขึ้นมาต่อสู้ คนก็ไปฟังกันเต็มห้องพิจารณา มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่กระเทือนไปทั่วทั้งหมดอ่ะคนเสนอความคิดเรื่องนิรโทษกรรมคือคุณเกรียงศักดิ์คนเดียวครับ
อืม อืมค่ะ
ผมยังยืนยันว่า ทุกคนรู้หมดแหละ แล้วประเด็นที่พี่พูดเราต้องพูดอย่างนี้เราต้องพูดสภามันพูดไปหมดแล้วพี่ ผมไม่เคยโทษเรื่องคนเลวและคนดีเลยไม่ว่าจะเป็นชื่อไพบูลย์นิติตะวันลอรี่หรือต๋อมหรือโรม ไม่มีคนดีหรือคนเลวในสายตาผม ไม่มีใครเจตนาไม่ดีในเราทั้งหมดนั้นถูกกำหนดให้ต้องแสดงอะไรแบบใดแบบหนึ่งเสมอ อันเนี้ยคือสิ่งที่ผมก็เรียกว่า การเมืองเชิงโครงสร้างเวลาเราพูดเรื่องการเมืองเชิงโครงสร้างเนี่ยต้องถามกลับไปว่าคุณกำลังโทษว่าทุกอย่างมันมีที่มาจากคนไม่เข้าใจ คนไม่มีเจตนาไม่ดีคนอคติเหรอ ไม่ใช่ ถ้าเอาหมุดหมายและคำสรุปจากพี่อ๋อยพูดคือเรื่องการแสดงออกซึ่งจงรักภักดี วัฒนธรรมที่ทำให้เกิดการแสดงออกแบบนี้ซึ่งถูกกำหนดขึ้นมาจากโครงสร้างในระบบราชการและฝังมาจนกระทั่งไม่มีใครกล้าฝืนไม่งั้นคุณจะโดนหนึ่งห้าเจ็ดไม่งั้นคุณจะโดนแสดงความว่าคุณไม่จงรักภักดีและจะมีกระบวนการต่อเนื่องต่อมาทั้งนักร้องทั้ง นี่ต่างหากที่มันกำหนดให้ไพบูลย์ต้องเป็นไพบูลย์ต๋อมต้องเป็นต๋อมโรมต้องเป็นโรมชูวัฒน์ต้องเป็นชูวัฒน์ เพราะฉะนั้น ถ้าทุกครั้งเรากลับไปโทษที่คนไม่เข้าใจ มันไม่ได้แตะปัญหาเชิงโครงสร้างเลย ขอบคุณครับ
คือที่ผมพูดถึงเรื่องว่าคนมีอคติคน ไม่ต้องการคนมีเจตนาหรือคนถูกสั่งมาเนี่ย ผมพูดให้เป็นเป็นรูปธรรม แต่ผมเห็นด้วยกับชูวัฒน์ในเรื่องโครงสร้าง ผมเห็นด้วยมันหนักเลยนะว่าแม้แต่ที่บุ้งเรียกร้องให้ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมหลังการตายของบุ้งเนี่ยซึ่งเรากำลังทำงานกันอยู่นะ ที่เราไม่ที่เราไม่ได้ทำอะไรเพราะสองสามวันนี้คงจะมีข่าวเรื่องบุ้งออกมา บอกว่า ผมบอกเลยว่าการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมมันไม่พอแล้วล่ะทุกวันนี้ ถ้าจะให้สังคมความยุติธรรมคืนมา ปฏิรูประบบศาลอะไรต่างๆมันไม่เพียงพอแล้ว ผมเห็นด้วยกับคุณและไม่ได้โต้แย้งกันเพียงแต่ที่พี่ยกตัวอย่าง แต่มีเรื่องนึงอยากจะพูด ผมไม่เชื่อไอ้หน้าตาคนอย่างสมมติคุณพูดถึงคนเมื่อกี้นะที่คุณเอ่ยชื่อ เขาเคยไปอภิปรายร่วมกับผมมา ผมรู้สึกว่ามันไม่ไม่ไม่ใช่ มันเป็นบุรุษบุรุษที่มาจากอีก อีกชนชั้นหนึ่งเลย นี่เป็นเรื่องโครงสร้างนะ เป็นเรื่องที่เขาคิดเขาเป็นตัวแทนของ ของความคิดอีกแบบหนึ่ง เอางั้นผมเล่า ที่มันเกี่ยวพันกับสถานการณ์นิดหนึ่งก็แล้วกัน สั้นๆขอเวลาสามนาที ตุลาตุลาคมเออพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พวกผมเนี่ยเอ่ยชื่อได้เลย เดี๋ยวเขาอาจจะก็มีพวกธรรมศาสตร์สวนกุหลาบเนี่ยไปพบ พรหมินทร์ เลิศสุริยเดช ตอนนั้นเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน บอกว่าพี่มิ้ง ไอเหตุการณ์ตากใบพี่ต้องลาออก ไม่ได้เพื่อต้องการให้นายพี่เสียหายนะแต่เพื่อแสดงให้เห็นว่าสังคมยังมีคนที่เข้าใจพี่เราผ่านเหตุการณ์หกตุลามาด้วยกัน มันฆ่าตายยิ่งยิ่งกว่าหกตุลา พี่บอกว่าพี่มาทำเพราะว่า อยากจะ อยากจะเป็นส่วนหนึ่งเป็นน้ำดีใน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 พรรคการเมืองเพื่อให้มันดีขึ้นนี่ถึงเวลาที่สมควรแล้ว การลาออกไม่ได้แปลว่าน้อยใจนะ ถูกไหม มันเป็นการแสดงออกเหมือนกับรัฐมนตรี กระทรวงอะไรของญี่ปุ่นของเกาหลีแค่รถไฟชนกันเขาก็ลาออกแล้ว นี่คือแสดงให้คนมันเข้าใจว่า นี่แหละเว้ย คนเดือนตุลาหรือคนที่ผ่านเหตุการณ์มาเนี่ยผมก็จะเลือกพี่ตลอดไป
ก็ดีนะพี่
แต่เขาไม่ทำไงที่ที่ไม่ดี
ไม่ต่อไปจะได้ไม่ต้อง ผมจะบอกว่าต่อไปจะได้ไม่ต้องรัฐประหารเนี่ยหายิงคนให้นายกออก
อะไรนะฟังไม่ทัน
ต่อไปจะได้ไม่ต้องรัฐประหารไงวิธีการถอดถอนนายกก็คือยิงคนซะยิงชาวบ้านซะนายกออก
อ่า อ่า อ๋อผมไม่ได้พูดถึงเรื่องนายกคนนี้ออกนะ
ไม่ไม่ผมพูดถึงว่าในความความรับผิดชอบทางการเมือง
เมื่อกี้ไม่ได้ให้นายกลาออกด้วยนะคุณยังฟังให้ดีผมบอกว่าพี่มิ้ง
เข้าใจ อย่างเฉย
พี่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเป็นนักการเมืองอ่ะ อยู่ในคณะรัฐบาลซึ่งพี่ไม่ได้กลาโหมไม่ได้เกี่ยวเรื่องกับการไปยิงเขาเลย แต่เมื่อการบริหารงานราชการ ต้องรับผิดชอบร่วมกัน ขอเพิ่มอีกหนึ่งนาทีเพราะมีเรื่องคนลาออก
ได้ครับ
คือถ้าถามผมว่าทหารยิงทหารยิงประชาชนตายห่าแบบที่ตากใบนะ แล้วนายกลาออกนะผมว่าสมควรว่ะ ผมว่าสมควรนะถ้ามันจริงนะแต่เรื่องอย่างนี้มันจะไม่มีวันเกิดขึ้นเพราะประเทศนี้เนี่ยไม่มีวันทำแบบนี้ เอาทำไมอ่ะเพราะก่อนนายกจะลาออกก็ปลดแม่ทัพเรียกขึ้นมาตั้งกรรมการสอบสวนสั่งให้ตำรวจดำเนินคดีขอโทษเยียวยาแล้วผมขอลาออกเพราะในขณะนั้นผมแต่งตั้งคนไม่ดีขึ้นมาทำเอานี่ไม่ใช่ประชาธิปไตย ประชาธิปไตยไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าเลือกตั้งไปแล้วคุณจะไปทำอะไรก็ได้นะ ประชาธิปไตยไม่ใช่ว่าสสลาออกอ่ะมันเคยฆ่าคนลาออกก็ยิ้มแป้นมานี่ใบลาออกอยู่ที่นี่แล้วนะผมไม่ได้มีเจตนาที่จะว่าใครแต่ผมพูดถึงเรื่องตากใบนิดเดียวเพราะอยากจะบอกว่า สิ่งที่ เราถกกัน ผมผมรักคุณมากเหมือนเดิมเหมือนที่คุณรักพี่แหละเพียงแต่จะบอกแค่ว่าเรา มันมีเส้นแบ่งบางๆเดียวระหว่างการที่เรา ถอย เพื่อชนะ กับการที่เรายอมแพ้ แล้วไปเข้าข้างคนอื่น หรืออยู่เฉยๆโดยไม่ทำอะไร อันนี้ผมพูดสำหรับทุกคนที่รุ่นผมนะ ไม่เพราะว่าน้องๆทุกคนผมเชื่อว่าเขา ต่อสู้อย่างเต็มที่อยู่แล้วล่ะ